เริ่มจริงจังตอนป.1 ครับก่อนหน้านั้นก็มีเล่นบ้างนิดหน่อยแต่ว่า
อืมๆๆๆ ครับ
ไม่ได้จริงจังจนสุดท้ายแบบรู้ตัวเองครับ
อืม
พ่อก็อยากให้มาเส้นทางนี้อยากให้แทนพ่อได้อะไรเงี้ย
อืม
อยากให้ความฝันของผมเป็นแบบเหมือนความฝันของพ่อครับพ่อไปไม่ถึงใช่
อ๋อ พ่อก็ส่งต่อความฝันตรงเนี้ยให้ลูกนะครับในเส้นทางฟุตบอล
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่รู้เลยครับก็ไม่รู้เลยครับว่าวชิราลัยคืออะไรครับตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบไม่เคยคัดที่ไหนเลยครับ
อา อืม
มาลองคัดวชิราลัยครั้งแรกแล้วก็สุดท้ายผลก็ออกมาถ้าได้50หรือว่า30นี้พ่อบอกไม่ให้มาครับ
อ๋อ
ต้อง100เท่านั้น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ริว
ครับ
วรากรปู่หล้าวันนี้มาคุยกันใน Tiger Podcast นะครับมาพูดคุยกับ เรื่องราวของนักเตะของเชียงใหม่ FC นะครับวันนี้เป็นโอกาสของริวได้มาคุยกับพี่ๆนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับฤดูกาลนี้เล่นเป็นฤดูกาลที่2ละ
รู้สึกว่าตัวเองเริ่มพัฒนาขึ้นครับจากปีที่แล้วตอนแรกประสบการณ์แบบยังไม่เพียงพอตอนปีนี้ก็รู้สึกว่า
อืม อืมอืม
เริ่มมาช่วยพี่ๆกันได้แล้วครับแต่ก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเหมือนกันครับ
อืม ริวเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นกองกลางครับเล่นได้หมดเลยครับเซนเตอร์ก็เล่นได้แบ็กก็เล่นได้
กองกลาง อืมแนวรับนะครับเนาะ
ใช่ครับเล่นได้หมดเลย
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้18ครับ
หลายคนก็อยากจะรู้จักริวมากขึ้นอยากให้ริวแนะนำตัวนะครับว่าริวเป็นใครมาจากไหนนะครับเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลได้ยังไงครับ
เส้นทางฟุตบอลของผมเริ่มมาจากพ่อเนี่ยครับพ่อชอบดูบอลครับ
ครับ
แล้วก็เชียร์บอล เชียร์เชลซีครับพ่อผมก็เลยได้เชียร์ตามพ่อทีนี้พ่อผมอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าพ่อผมแบบไม่ได้มีโอกาสเหมือนผมครับ
ครับ
แกก็เลยปั้นผมตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่ป.1ครับแกให้ผมลองเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็เล่นมาเรื่อยๆใช่ครับ
ปหนึ่งนี่ก็คือ7 ขวบ
ใช่ประมาณนั้นครับ
เนาะ อืมอืม
เล่นมาแต่ป.1เริ่มจริงจังตอนป.1 ครับก่อนหน้านั้นก็มีเล่นบ้างนิดหน่อยแต่ว่า
อืมอืมอืม ครับ
ไม่ได้จริงจังจนสุดท้ายแบบรู้ตัวเองครับ
อืม
พ่อก็อยากให้มาเส้นทางนี้อยากให้แบบแทนพ่อได้อะไรเงี้ย
อืม
อยากให้ความฝันของผมเป็นแบบเหมือนความฝันของพ่อครับ
อ๋อ อ๋อคือเหมือน
พ่อไปไม่ถึงใช่
พ่อก็ส่งต่อความฝันตรงเนี้ยให้ลูกนะครับในเส้นทางฟุตบอลพ่อเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะหรือว่า
ใช่ ใช่ครับ พ่อเป็นคนแพร่ครับ
พ่อเป็นคนแพร่อืมเป็นคนแพร่
ครับ แม่นี่สารคามครับ
อ๋อเป็นลูกครึ่งนี่
ครับผม
โอ้โหสารคามแพร่
ครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็
เดินทางตามความฝันของพ่อ
ใช่ครับแล้วก็ มีตอนป.4 ครับมา โค้ชผมโค้ชคมครับที่อยู่น่านครับ
อืม
แต่ก่อนอยู่น่านครับ โค้ชคมแนะนำว่าให้มาลองคัดวชิราลัยดูครับ
อืม
ว่าเห็นโอกาสครับเป็นโรงเรียนที่สร้างนักฟุตบอลอาชีพได้ครับ
อืม
แกก็เลยอยากให้มาลองแล้วก็มาคัดดูครับ
คือตอนนั้นเรารู้จักไหมวชิราลัย
ไม่รู้เลยครับก็ไม่รู้เลยครับว่าวชิราลัยคืออะไรครับ
อ่า อยากให้เล่าตอนที่มาคัดหน่อยวชิราลัยตอนนั้นเป็นไง
ใช่ ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบไม่เคยคัดที่ไหนเลยครับ
อืม
มาลองคัดวชิราลัยครั้งแรกแล้วก็ สุดท้ายผลก็ออกมาเป็นทุน100%ครับก็เลยตัดสินใจว่าจะมาวชิเลยครับถ้าได้50หรือว่า30นี้พ่อบอกไม่ให้มาครับ
อืม อ๋อ
ต้อง100เท่านั้นครับ
ในโควต้านักฟุตบอลที่เขาคัดคือทุนร้อยก็คืออยู่ฟรีกินฟรีค่าเทอมค่าเรียนอะไรทุกอย่างฟรีหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ประมาณนั้น
อ๋อเราได้สิทธิ์ตรงนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่วชิราลัยที่สารพีนะครับตอนไปเรียนเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ สนุกครับเรียนมีเพื่อนๆเยอะเลยครับเตะบอลด้วยกัน
เออ
มีทุกเพศครับแต่พอมามัธยมก็เริ่มแยกกับผู้หญิงครับเพราะว่าเขาแยกห้องมาเรียนแบบว่าเออห้องนี้นักบอลนะเวลาแบบ
อืม
ไปแข่งอะไรเงี้ยครับก็จะได้แบบทั้งห้องเลยอาจารย์ก็จะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ เป็นสายกีฬาเลยใช่
ใช่ครับ
มปลาย
ใช่ครับ
นะครับอืม
แต่พอมปลายก็เรียนวิทย์คณิตครับแต่ว่าเป็นวิทย์คณิตแบบแยกมาเฉพาะนักกีฬาที่อยากเรียนวิทย์คณิตครับ
อืมอืมอืม
ไม่มีผู้หญิงครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
นั่นคือ ในเส้นทางของการเรียนหนังสือที่วชิราลัยแล้วก็
ใช่ครับ
ได้ซ้อมฟุตบอลได้อยู่โรงเรียนประจำกินนอนที่นั่นนะฮะได้พัฒนาฟุตบอลที่นั่นและพี่อยากรู้ว่าผลงานของริวตอนที่เรียนวชิราลัยเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เยอะแยะเลยครับเพราะว่า
มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังเลย
อยู่มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็มีแชมป์เยาวชนนะครับถ้าล่าสุดนะครับแชมป์เยาวชนที่ได้แชมป์ประเทศที่จังหวัดชลบุรีครับ
ครับ อ๋อแชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ
แล้วก็มีแชมป์เจลีกยูชาเลนจ์ครับ
เจลีกยูทชาเลนจ์
ครับแล้วก็มีไปประเทศจีน ไปทัวร์นาเมนต์ที่นู่นแล้วก็ฮ่องกงก็มีครับ
อืม
มาเลเซียก็เคยไปครับตอนนั้นเป็นแชมป์ลาลิก้าที่นุกเกอร์ได้ไปสเปนครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับรายการนั้นโอ้มีหลายรายการเลยครับกรมพละอีกครับถ้วยคอแชมป์ประเทศ
ครับ
ครับก็
ก็ถือว่า
กวาดมาหมดนะครับ
กวาดมาหมดแล้วนะครับกวาดเรียบในรายการที่เราได้ลงเล่นนะครับสมัยเรียนทีนี้พอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับจากนักฟุตบอลนักเรียนมาสู่นักฟุตบอลอาชีพเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ตอนนั้นก็ได้ลองทดสอบฝีเท้ากับเชียงใหม่ FC ครับตอนแรก
ครับ
ทดสอบตั้งแต่ตอนเขาอยู่ทีสองครับเชียงใหม่ FC แล้วก็
ครับ
ตอนนั้นก็มีปัญหาภายในทีมนิดหน่อยครับแล้วสุดท้ายมา test อีกรอบตอนอยู่ทีสามตอนเลขสองครับ
ครับ
ก็ผ่านครับแล้วก็ได้เซ็นสัญญากับทีมครับ
อืมใครพามา
โค้ชนิวครับสุบรรณวิบูลย์มาครับ
โค้ชนิวสุบรรณวิบูลย์มาต้องบอกว่าโค้ชนิวเนี่ยเป็นคนที่ดูแลริวมาตั้งแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่เด็ก
เด็กตั้งแต่เข้ามาเรียนวชิราลัยเลยก็ถือว่าโค้ชนิวเนี่ยเป็นโค้ชที่
ใช่ครับ สุดยอดครับ
สุดยอดมากๆนะครับ
แกปั้นผมมา
นะฮะสร้างนักบอลสร้างนักเตะให้ติด
ใช่ครับ
ทีมชาติก็มีนะครับให้เล่นฟุตบอลอาชีพก็มีก็ถือว่าชื่อนี้การันตีได้นะครับสุบรรณวิบูลย์มานะครับ
ใช่ครับ เยอะแยะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับและโค้ชนิวก็ผลักดันให้เรามาอยู่ในเชียงใหม่ FC นะแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลที่2อย่างที่ว่า
ใช่ครับ
นะครับฤดูกาลที่แล้วเป็นไงบ้างเราต้องปรับตัวเรียนรู้อะไรบ้างไหม
ฤดูกาลที่แล้วได้ลงเล่นนิดหน่อยครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นส่วนตัวยังไม่ค่อยดีครับ
ครับ ครับ
แต่พอมาปีนี้ก็เริ่มมีโอกาสมากขึ้นเพราะว่า
ครับ
เราต้องพัฒนาตัวเองครับฟุตบอลไม่
ครับ
สามารถอยู่กับที่ได้ครับถ้าอยู่กับที่ก็โดนคนอื่นแซงไปเรื่อยเราต้องไต่เขาไปครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
มันต้องอย่างนั้นแหละครับ มันคือการแข่งขันครับ
การแข่งขัน แล้วเป้าหมายของตัวเองฤดูกาลนี้เป็นไงบ้างกับประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้ว
ก็ ครับอยากลงเล่นแบบให้เยอะขึ้นครับแล้วก็พยายามมีส่วนร่วมกับทีมให้มากขึ้นครับ
อืม
เรื่องยิงประตูก็ ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ได้ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับแล้วแอสซิสต์ก็พยายามสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนได้เรื่อยๆครับเพื่อนๆพี่ๆ
ริว ความตั้งใจของริวพี่เชื่อว่าริวมีความตั้งใจเล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่แน่นอน ถ้าจะถามว่าเป้าหมายในชีวิตเลย ฟุตบอลเนี่ย เราอยากไปถึงจุดไหน
คือ อยากไปค้าแข้งโซนยุโรปครับ
โซนยุโรป
แต่ก่อนจะไปนู่นก็อยากในเอเชียเนี่ยอยากลองเล่นเจลีกครับอยากเจอบอล
อืมอืม
pressing หนักๆอยากลองเล่นกับเขาครับแบบใช่บอลวิ่งทีมชาติก็อยากเป็นครับ
อืม ทีมชาติล่ะ อยากติดทีมชาตินะครับ
ใช่ครับ
ไปให้ได้เนาะ
ใช่ครับ
มันมี น้องๆที่ก้าวขึ้นมาที่เห็นริวเป็นตัวอย่างริวอะตอนนี้เราถือว่าเป็นต้นแบบให้น้องๆได้ละ ริวอยากจะฝากถึงน้องๆยังไงบ้าง คนที่อยากจะทำตามฝัน อยากจะก้าวเข้ามาอยู่ในจุดแบบริวเนี่ย เขาต้องทำยังไงบ้าง
ครับอย่างอื่นก็ต้องมีความอดทนนะครับ
อืม
แล้วก็มีความพยายามครับ
อืม
แบบบางทีเราเล่นบอลนะครับเราอาจจะแบบเล่นพลาดหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราต้อง up ตัวเองกลับมาให้เร็วครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าฟุตบอลครับ มันไม่รอใครนั่นแหละครับอย่างว่าทุกคนต้องขยันครับแล้วก็มีวินัยครับสำคัญมากครับวินัยต้องดูแลตัวเองครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็พยายามไปเรื่อยๆครับ
อืม
ต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน
เชียงใหม่ FC เนี่ยต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรที่มีกองเชียร์เหนียวแน่นมากๆนะครับ
ครับ
กองเชียร์ของเชียงใหม่ FC เนี่ยเขารักเขาสนับสนุนเขา เป็นส่วนที่ให้กำลังใจนักเตะได้อย่างดีมากๆอยากให้ริวฝากถึงพี่ๆกองเชียร์หน่อยครับ
ครับ ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่ๆทุกคนผมก็ จะพยายามกับทีมให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อทีมครับเราอยากไปที2ด้วยกันครับหรือว่า BYD ครับลีก2
เข้ามาเชียร์เชียงใหม่ FC ได้ที่สนามอะไร
สนามเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ
ตอนนี้ เทศบาลนครกองเชียร์ให้การสนับสนุนเราละถ้าวันนี้จะให้ริวพูดถึงนักเตะในดวงใจ
11 ตัวจริงนะครับ
ใน 11 ตัวจริงหน่อยสิว่า
ได้ครับ
เราอยากจะสนับสนุนใครดีถ้าเราจัดตัวผู้เล่นได้บ้าง
ก็อย่างที่เพื่อนเพื่อนผมก็แนะนำไปหลายคนแล้วครับผมอยากลองเล่นฉีกบ้างครับแบบตัวท็อปในไทยลีกเนี่ย ครับผม
โอ้โห ต้า
ครับ
ไปแอบขี้มาแล้วก็ผ่านกล้องเงี้ยนะ โอ้โหเมื่อกี้นี่คุยกันไม่มีสมาธิเลยฉีดน้ำดังมากเลยนะ เขากำลังจะจัด11ผู้เล่น ริวตอนนี้ ในหัวนี่ไปหมดละโอ้โห แอบไปขี้มาเสียงดังด้วยนะโอ้ ตาเอ้ยมา <laughs> เอาไปเอา11ผู้เล่นใหม่
ครับผม11ผู้เล่นก็เอาเป็นแผน3-5-2แล้วนะครับ
<laughs> โอเค
ครับประตูเป็นพี่กวินนะครับ เซนเตอร์3ตัวครับ เอาเป็น โจนาธานเข็มดี
โจนาธานเข็มดี
ครับกฤษดากาแมน
สดา
แล้วก็เอเลียสดอลลอครับ
เอลิสดอเลาะ 3ตัว
ครับผม ครับแล้วก็วิงซ้ายครับเอาเป็นสุพนัทเหมือนตาครับ
สุพนัทโอ้โหลงมาวิ่งซ้ายเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็วิงขวาเป็น อนันต์ยอดสังวานครับ
โอ้โหโฟแบร์
ครับครับพี่โฟแบร์
วิ่งขวาอ่ะ
แล้วก็กองกลางมีกลางรับเอาเป็นวีระเทพป้อมพันธ์ครับ
วิรเทพป้อมพันธ์เจ้าเตอร์
ครับ แล้วก็ กลางอีก2คนเอา box to box 1แล้วก็ playmaker 1ก็เป็นพี่เจ แล้วก็พี่ตังครับสารัชอยู่เย็นใช่ครับ
พี่ตัง box to box นะแล้วพี่เจเป็น
ครับแล้วกองหน้าเป็น ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็
ธีรศิลป์แดงดา
อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
อิศักดิ์ไกรสอน 3-5-2โอ้โห
ครับยืนหน้า ใช่ครับ ดุแน่นอนครับบุกมันแน่นอนครับชุดนี้
ดุดันแน่นอนนะครับ รับเหนียวแน่นนะครับวิงก็โอ้โห
ครับ สายเติมครับ
เติมอย่างเดียวนะครับบุกประตูนี่คือถล่มทลายเลยครับ
ครับ มีแน่นอนครับ
อันนี้11ผู้เล่นในดวงใจของริวนะครับตอนนี้หลายคนอยากรู้จักริวอยากติดตามริวเนี่ยติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
<laughs> ครับผม ก็ วรากรปู่หล้าครับเป็นภาษาอังกฤษครับติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับ
ครับ ทุกช่องทางใน Facebook
ครับ Facebook IG TikTok ก็มีครับ
IG TikTok วรกรปูล่านะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
ครับผม ครับ
อยากฝากอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะ
<laughs> ก็อยากให้ฝากติดตามผลงานของทีมสโมสรเชียงใหม่ FC
ของทีมครับ แล้วติดตามที่ทางช่องทางไหนของสโมสร
Official เชียงใหม่ FC
Official เชียงใหม่
เชียงใหม่ FC ฟุตบอลครับ
FC ฟุตบอลคลับนะครับ
ใช่ครับมีหมดทุกอย่างนะครับมีทั้งเสื้อผ้าที่ขายเป็นของตั๋วปีของแฟนบอลแล้วก็มีให้ติดตามนักเตะแต่ละคน มีรูปเวลาซ้อมมีตลอดครับใช่ครับใช่อัปเดตตลอดครับ
อัปเดตนะครับอยาก อยู่ข้างหน้าเรานะครับขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ICHITAN นะครับวันนี้มี
ครับ
หลายแบบหลายอย่าง
ครับผม
สักหน่อยไหมเลือกหน่อย
ได้ครับงั้นเราเป็นน้ำด่างแล้วกันครับ
เพิ่มพลังน้ำด่างนะครับ จัดกันหน่อยนะครับ เพิ่มพลังดีต่อสุขภาพอันนี้อร่อยมากเลยนะพี่ชอบมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับริวสู้ๆ
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะเชื่อว่า ความตั้งใจของริวเนี่ย ที่จะเล่นฟุตบอลนะครับความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ริวเป็นแบบอย่างให้น้องเยาวชนนะครับเพื่อที่จะได้เดินตามความฝันได้เตะฟุตบอลอยู่ในเส้นทางของอาชีพ ริวแสดงให้เห็นแล้วถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและวินัยในการฝึกซ้อมแล้วก็วินัยในการ ลงเล่นในสนามรวมถึงสปิริตน้ำใจที่ริวมีนะครับ
ครับ
บุคลิกต่างๆภาวะความเป็นผู้นำของริวนะครับความสุขุมเยือกเย็นของริวเนี่ยมันคือ character สำคัญที่ชัดเจนที่ทำให้ริวมาถึงจุดนี้พี่ก็ชื่นชมริวนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้และพี่จะไปเชียร์ริวนะครับที่ข้างสนามแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับริวแล้วเจอกัน
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับน้องลุยครับ
ครับ